สวัสดีค่ะทุกคน พวกเรา JKxFAMILY วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox กับ map Wizard Arena เป็น map ที่ต้องใช้ไมค์ในการไล่คาถา จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันเลย
Let's go
เราต้องกดตัว E ขึ้นมานะ เราก็จะถือแบบสมุด สมุดลายเวท
สมุดคาถาเรา
โอ้
รู้สึกมาว่าจะสามารถใส่ไอ้คาถาเพิ่มเลยนะ
Fireball Fireball
Fireball อุ้ย ออกแล้ว
Fireball โอ้ ไม่นะ
<laughs>
ไม่
Fireball
ไม่ เฮ้ยไวมาก
Fireball
เอาใหม่ ทำไมเขาโหดกันจังอ่ะ ยังไง
Fireball
ว้าว Fireball
Magic Missile
Fireball แม่ว่าเสียงเราแบบ
Magic Missile
Fireball
<laughs>
Magic Missile โอ้
Fireball
ใครยิงฉัน
Fireball
Fireball พี่พูดไม่ถูกเลยอ่ะ
Fireball
Fireball อยู่ไหน
Fireball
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 เฮ้ยเฮ้ยจะตุยแล้ว
Fireball
Magic Missile
อ้า
โอ้
Fireball
ย
Fireball
พี่คนเรามายืนใกล้ๆกันเถอะ อะไรทำไมพูดชัดจังเลยทำไงให้พูดชัดๆเนี่ยฮะ ถามหน่อย
Fire ไง fire fire fire
Fireball Fireball พูดไม่ถูกเลย
ไม่ fire fire fire
ไฟเหรอ
Fire
yeah yeah ใช่ใช่ใช่ fire fire
ร้อนแรงหนัง Fire
เราก็พูดแต่ fireball fireball
What What the <laughs>
<laughs> อะไรอ่ะ โอ๊ยเราต้องรีบเข้าเนี่ยเวลารอบมา
ไฟเหลี่ยม
เออโอ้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 
ไฟงาน
เขาบอกว่า fire พี่คุณ
<laughs> เออคือโอ้โห
fire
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 เฮ้ย ง่ายว่ะ
จริงเหรอ
Fire
fire เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดหนังสือเลย
ว้าตาย ปาระเบิดใส่ตัวตัวเองโอ
เออ ไฟ
้
ไฟ
เราได้ความรู้จากน้อง
ไฟ
ใครก็ไม่รู้มาแล้ว
fire
เราไป thank you แล้วแม่
โอ้โอ้โอ้
Fire
fire เฮ้ย really โอ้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 ตัวตัวโอ้
Fire
fire
Finish him.
fire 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 เออเปิดหนังสือชอบเปิดหนังสือ
Fire
fire อะไร
Fire
เอสเปรสโซ่ <laughs>
E
fire oh no
Fire
fire fire อืม
Fire
stop stop
Fire
คนสวย คนสวยมากใจร้ายปะเนี่ย
Fire I'm sorry. <laughs>
Fire
Fire.
อ้าว แม่แม่พูด fire ไอ magic missile ออกเฉยเลย
ภาษาตึงเกินไงแม่ภาษาตึงเกิน
อุ้ย อุ้ย ยายายา
<laughs> เออ
fire
Fire
อุ้ย ไปแล้ว
Fire Fire
fire
Fire
fire
ว้า <laughs> เอ้ย
Fire มี delay ด้วย Fire
แต่สุดโหดกลับมาแล้วว่ะ
Fire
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 Missile Missile
Missile
Magic
Magic Missile
Magic Missile
Fire
Magic Missile ซิง
Fire
Sniper
Fire
Take shot
Fire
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 เออ
สู้คนนี้ไม่ได้เลย
Fire
สู้คนนี้ไม่ได้จริงๆ
โอ้ Fire
Fire
เออ มันจบแล้วข้าได้เรียนวิชามารมาแล้วไงล่ะ
Fire Fire
จาก Fireball เป็น Fire ครับทุกคน
Fire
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 Fire Fire Fire
ทำไมมันดีเลยล่ะ Fire
แล้วคือมันมีการแปลด้วยว่าคำผิดมันพูดยังไง พูดว่า โอ้ใช่คุณขอบคุณ
Magic Missile
<laughs> Fire
Magic Missile เฮ้ย
The world
Magic Missile
<laughs> Magic Missile
Magic Missile Magic Missile เฉียวเฉียว
Fire Fire
Magic Missile
Fire
Magic Missile
Fire
Magic Missile โอ้
Fire Fire
Fire Fire
Fire
เออ Fire โอ้ โหดเกิน
Fireball
<coughs>
Fire
ว้ายคิวได้ยังเนี่ย
ลดห้าบาท มันแปลอะไรเนี่ยลดห้าบาท
Magic Missile โอ้
แม่ พี่ว่าแม่ต้องอันนี้แล้วว่ะ
Magic Missile
คาถาในตำนานเว้ย โอ้โหตำนานจริงๆ Fire Fire
อุ๊ย
Fire
เสียงพี่ขุนเข้าของแม่ ดีมาก ชัดกว่าแม่เยอะ
<laughs>
Fire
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 โอ้ Magic Missile
Fire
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 Finish him. Fire
เราไม่โดน damage ตัวเองใช่ไหม
Fire
Magic Missile โอ้ย
Fire ว้าว
อะไร อะไรอ่ะ
คิวไปหก โอ้โห
โอ้โห
ก็ผมมันโหดว่ะครับ
เรื่องอันดับหนึ่งอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
แม่รู้ปะเราสามารถซื้อคาถาใหม่ได้เว้ย มาตรงนี้เว้ย spell แต่ต้องมีเงินครบก่อนนะ
โอ้โห แพงมาก มียี่สิบบาทเองอ่ะ
ว่าเงินยี่สิบ
<laughs>
ไม่ต้องอังกฤษให้ชัดๆว่ะครับ
ไป มันต่อได้เลยนะพี่หุ่นเราต้องรีบเข้า
มาซื้อตรงไหน ตามพระพุทธเจริญมาเพื่อน ตรงนี้เพื่อน
ไฟเหรอ ไฟเหรอ
ต้องมีเงินสองร้อยห้าสิบก่อน เดี๋ยวไปเล่นก่อนเนี่ย
ไฟ เหรอ
<laughs>
อุ้ยไฟเหรอ
โอเค
ไฟ
สวิป
ไฟเหรอ
เฮ้ยแม่พี่คุณได้ skill ใหม่มาวะเป็น skill swift เว้ย
โอ้
swift
เฮ้ย ลูกไฟมันชนกันเองได้ด้วย
fire
ไฟเหรอ
fire
ไฟเหรอ
fire
ไฟเหรอ
เออ freezing freeze เอือ <laughs> ตุยเลย
ไฟเหรอ ไฟเหรอ
freezing
โอ๊ะ
freeze
ไม่นะ ไม่
F B I open up
โอ้โห
freezing
ไฟเหรอ
free fire
ไฟเหรอ
fire
ไฟเหรอ
free fire
ไฟ ไฟ
<laughs>
อะ
โคตรโกง
ไฟอะ คนนี้ก็โหดอ่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่น้องตัวตึง
ไฟ
นี่มัน
อะ
กระทาเมจิก
ไฟอะ
เป็นสมาชิกตึงตึงอุ้ยของครับ
อ่ะบิง
อุ๊ยอะไรวะเนี่ย หลุมดำ What hot
Freeze free มันต้องแบบอังกฤษไงน้อง
ไป
No ฮะ
ไปเว้ย
<laughs>
ทำไมคนนี้ชนะ
แอดนูบด้วย อย่าให้แอดนูบหล่อได้เลยครับน้อง
ไม่ <laughs> ไม่เฉย
<laughs>
ทำไมโหด ไม่นะโดนแซงเลย ไม่นะ
ตัวเดียวเอง
เอาก็คนมันตึงแต่เกิดอะครับ
โดนแซงเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเริ่มกันแล้ว
<laughs>
แค่ตัวเดียวเองแค่ตัวเดียวเอง
สวัสดีครับน้องเนทเออมาแล้วสวัสดีครับ
ฮะ
Let's go ทุกคน แม่พี่คุณได้คาถาใหม่เรียกว่าฟรีเว้ย อย่าลองโดนเปล่า
ฟรีไหนลองสิ
ฟรี
โอ้
fireball
เหมือนโดนฟิตเหรอ อะไรอะ
เราแช่แข็ง
อะไรอ่ะ
คุณดาวห้าวิห้าวิ
โอ้ไม่ Why
เดี๋ยวดิเดี๋ยวรุมไอ้ขาวคนนั้นไหมฟรี
Why โอ้โห
ฟรี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Why
fire
อ้า
<laughs> ใครมานอนเกมแม่
เฮ้ยเขียวอีกแล้ว
fire
Fire
เฮ้ยดำดำดำฟรี
Why อุ้ยโดนไป
fire
Why
<laughs>
โดนตัวเองวะเนี่ย Fire
ฟรี
Fire
ฟรี
โอ้
ฟรี fire
Fire ไฟ
Fire
เอาไม่เปิดหนังสือ
ยัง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  Free
ไฟ
Free
Magic Missile Magic Missile Magic Missile
Free Fire
ไฟ
โอ้
ไฟ
map อะไร Wizard Arena ครับ
ไฟ
แบบนี้ฝึกภาษาอังกฤษครับทุกคน แนะนำให้ลองเล่นดู
ไฟ อะไร
ไม่ต้องแบบใช้ขาตำนานโอ้
อะไร
ไม่มีคาถาอะไรตึงๆปะ
What ไฟ
What's your name?
โอ้
Free
ไฟ
Free Fire
ไฟ
Fire
ได้แล้วหนึ่งแต้ม อะไรแม่ว่าแม่แค่คิวได้คนหนึ่งนะเนี่ย
นันทาวอนเอ้ยนันพันนาอ่าสวัสดีครับทุกคน
มาจบคลิปกันเถอะ
ออ
เป็นยังไงบ้างทุกคน เข้าไปอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน <laughs> เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับ map ที่มีชื่อว่า Wizard Arena
ใช่
แม่สนุกเปล่าคือแบบ
สนุกนะ
spell ยุยับอ่ะเออ
<laughs>
บอกได้เลยว่าอังกฤษมาเต็ม
ใช่
ใช่ครับเพราะกระถาในตำนานอาณา
ไฟอย่างเดียวเลยครับไฟอย่างเดียวเลย
นะ
มันก็บอกว่าไฟไฟที่แปลว่าบินอ่ะเข้าใจปะเราก็ไม่ไม่ปล่อยไฟสักที
คือไม่ได้อยากจะบินอย่างเดียว
โอเค ใช่ ไฟอ่ะไฟ <laughs> โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ใช่ครับทุกคน
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
สุดท้ายนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย และอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ